และในช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับนักวิจัยที่เป็นตัวแทนจากทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ซึ่งเข้าร่วมในการนำผลงานมาประกวดที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยมีเรื่องราวนะครับรวมถึงผลงานที่น่าสนใจมากๆที่จะมานำเสนอกันในโซนของเวที Thailand Pavilion นะครับ สวัสดีทั้ง 4 ท่านนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่วันนี้ก็วันที่ 2 แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ แต่ละท่านนี่มีผู้สนใจมาสอบถามที่บูธมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ก็มีมาชมกันเยอะเลยครับของผมเนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆครับเด็กๆก็จะชอบตัวเทคโนโลยีที่เราทำขึ้นมาก็จะมาชมกันเยอะครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ ส่วนอาจารย์ล่ะครับ จูรี่เป็นยังไงบ้างครับ ถามเยอะไหมครับอาจารย์
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นผู้สูงวัย
ครับ
<laughs> มาชิมเครื่องดื่มค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็หลากหลายผลงานกันไปนะครับเดี๋ยวให้แต่ละท่านได้แนะนำตัวให้ได้รู้จักกันหน่อยว่าท่านชื่ออะไรบ้างแล้วก็มาจากหน่วยงานหรือว่าต้นสังกัดไหนนะครับเชิญเลยครับ
ผมธนทรัพย์ก็มณีนะครับก็มาจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับผม
ค่ะรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงปองทิพย์สุทธิสารจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะก็รองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงปิยนุช โล่สง่าค่ะจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ ดร.ชุติมา เพชรประยูรค่ะ จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเช่นเดียวกันค่ะ
ครับซึ่งก็หลากหลายเรื่องราวนะครับที่เป็นผลงานต่างๆ มานำเสนอกันในงานครั้งนี้ด้วย เริ่มต้นจากอาจารย์ก่อนเลยครับว่าที่พกมาด้วยนี่เป็นนวัตกรรม หรือเป็นงานที่มีที่มาที่ไปแล้วก็การนำไปใช้งานยังไงบ้างครับ
ก็ผลงานที่ได้นำมาเสนอในงานนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยี กายวิภาคศาสตร์เสมือนจริงนะครับก็คือเป็นตัวเราเรียกว่า extended reality นะครับซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่รวมทั้งตัว augmented นะครับตัว virtual แล้วก็ตัว mixed reality นะครับซึ่งเราทำออกมาในลักษณะของแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถแสดงผลได้ทั้งในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับแล้วก็ในตัว headset ที่เป็น VR headset นะครับซึ่งของเราเนี่ยก็คือเป็นสื่อการเรียนรู้อาจารย์ใหญ่นะครับเพราะว่าเราเป็นอาจารย์ที่สอนกายวิภาคศาสตร์นะครับก็คือทุกวันนี้แอปพลิเคชันมันจะมีค่อนข้างเยอะในตลาดนะครับแต่ว่าทุกอันเนี่ยเกือบทุกอันก็คือจะเป็นอันที่เขาวาดขึ้นมาเป็นกราฟิกซึ่งของเราเนี่ยเป็นการสแกนจากร่างอาจารย์ใหญ่จริงภาพก็เลยจะสมจริงนะครับแล้วก็เหมาะกับการเรียนที่เราต้องใช้ detail เราต้องดู detail ค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวโมเดลที่เราทำขึ้นมามันก็จะเห็นตั้งแต่ผิวหนังภายนอกนะครับแล้วก็ ลึกลงไปเราก็จะทำให้ลึกลงไปเรื่อยๆทีละชั้นทีละชั้นนะครับเห็นกล้ามเนื้อจนไปถึงตัวชั้นกระดูกนะครับซึ่งเรานำมาจากร่างอาจารย์ใหญ่ของจริงครับซึ่งเห็นได้ทั้งตัวมือถือและก็ตัว
ครับ
headset VR headset ครับ
ครับสำหรับการใช้งานตัว VR ตัวนี้ใช้งานยังไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆใช้งานกับเหมือนกับแท็บเล็ตเลยครับก็คือเราก็สวมเข้าไปแล้วเราก็สามารถเลือกเป็น เลือกโหมดนะครับซึ่งเราจะมี2โหมดก็คือตัว learning mode กับตัว quiz mode ตัว learning mode เนี่ยก็คือการดูโมเดล3มิติของร่างกายมนุษย์ทั่วไปซึ่งก็สามารถเลือกได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับเราจะเห็นภาพในแว่น VR เนี่ยก็คือเหมือนเป็นร่างกายที่ลอยอยู่เหมือนจริงเราสามารถยืดได้หดได้ขยายได้นะครับแล้วก็เราจิ้มไปเนี่ยก็จะมีปุ่มที่จะโชว์ชื่อของโครงสร้างและก็คำอธิบายนะครับแล้วก็ Quiz Mode เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นข้อสอบซึ่งจะคล้ายๆกับข้อสอบ National License นะครับของที่ไทยครับก็ประมาณนี้ครับผม
ก็คือสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็ได้ความเป็นเสมือนจริงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเราเด็กๆก็คงจะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนตลอดเวลากลางคืนเขาก็สามารถมีตัวนี้เนี่ยที่ช่วยทบทวนบทเรียน
ครับ
แล้วก็ยังเสริมในส่วนที่บางพื้นที่เนี่ยเขาขาดแคลนอาจารย์ใหญ่ นะครับก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เอามาทดแทนจริงๆอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็ทดแทนไม่ได้นะครับแต่ว่าบางที่ที่เขาขาดแคลนจริงๆอันนี้ก็จะสามารถมาช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ที่มันสมจริงได้
ครับงั้นขอ feedback นิดนึงว่า
ครับ
น้องๆที่ได้ลองใช้เครื่องนี้แล้วมี feedback ไงบ้างครับในการเรียน
ก็นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาก็ชอบเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็น gesture ที่มันสามารถจับได้เหมือนเล่นอะไรสักอย่างมันไม่ได้แบบว่าเหมือนการอ่านหนังสือในตำราครับก็มีจับหมุนมี interaction นะครับก็ชอบก็ให้ feedback มาค่อนข้างดี
ครับซึ่งถือว่าเป็นสื่อการเรียนการสอนอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยในการเข้าถึงในองค์ความรู้ในชุดข้อมูลต่างๆได้ดียิ่งขึ้นด้วย
ครับผม ครับ
ครับมาถึงฝั่งของอาจารย์บ้างนะครับเป็นนวัตกรรมสำหรับผู้สูงวัยใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้ของเราเนี่ยจะเป็น แนวคิดมาจากที่ตอนนี้เนี่ยสังคมของไทยเนี่ยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องการที่จะพัฒนาสมุนไพรไทยที่มีศักยภาพในการช่วยบำรุงสมองเสริมความจำนะคะแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพ เราเนี่ยได้ทำการ เก็บตัวอย่างสมุนไพรแล้วก็มาสกรีนเบื้องต้นนะคะซึ่งพบว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นผักแปมซึ่งชื่อก็อาจจะแปลก
ครับ
ค่ะถ้าใครเป็นชาวเหนือเนี่ยก็อาจจะคุ้นมากกว่าเพราะว่าผักแปมเนี่ยเป็นพืชพื้นบ้านของทางเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ค่ะซึ่งออกฤทธิ์ดีดังนั้นเนี่ยเราจึงนำมาทดสอบนะคะเพราะว่าสารสกัดเนี่ยมีฤทธิ์ในการส่งเสริมสุขภาพต้านออกซิเดชันนะคะส่งเสริมความจำและการเรียนรู้นะคะซึ่งแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีฤทธิ์ในการปกป้องตับเราก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยออกเป็น2รูปแบบเพื่อให้เหมาะกับ กลุ่ม คนไข้หรือผู้บริโภคของเรานะคะอย่างแรกเนี่ยเป็นยาเม็ดผักแปมซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีความเหมาะสมสำหรับวัยทำงานหรือว่าผู้สูงอายุที่ต้องการความสะดวกในการใช้นะคะแล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งจะเป็นเครื่องดื่มผักแปมไข่มุกคริสตัลอันนี้เนี่ยเหมาะกับ
ครับ
เด็กๆนะคะวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานที่ต้องการเครื่องดื่มประจำวันนะคะแล้วก็มีเสริมด้วยไข่มุกซึ่งเราก็ใส่สารสกัดผักแปมเข้าไปด้วย
ครับ
นะคะซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดในการรับประทานเนี่ยเท่ากันก็คือ1เม็ดของผักแปมเม็ดนะคะต่อวันหรือ1ขวดของเครื่องดื่มผักแปมไข่มุกคริสตัลก็ได้
ครับเพิ่งก็เคยได้ยินชื่อผักแปมในงานครั้งนี้เหมือนกันครับอาจารย์ครับอาจารย์ไปเจอได้ยังไงว่าตัวนี้มันมีคุณสมบัติที่ตรงกับ product อะครับอาจารย์
คือจริงๆเนี่ยเราไป เก็บสมุนไพรที่ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดของประเทศเราแล้วก็หาสมุนไพรที่มีการใช้พื้นบ้านที่มีฤทธิ์เหมือนโสมหรือมีฤทธิ์บำรุงสุขภาพนะคะแล้วก็เสริมความจำแล้วก็เก็บมาหลายๆอย่างมาทดสอบก็เจอตัวนี้
ครับ
ด้วยจริงๆทางเหนือเนี่ยใช้เป็นอาหารนะคะเป็นผักแหนมในพวกลาบเหนือหรือทำพวกแกงอ่อมอะค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ถ้าชาวเหนือจะคุ้นเคย
ครับผมและรสชาติล่ะครับพอมาเป็นเครื่องดื่มรสชาติจะเป็นลักษณะแบบไหนครับอาจารย์
คือจริงๆอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรก็อาจจะไม่ได้แบบว่า <laughs> รสชาติแบบว่าจี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็จะมีความหอมสมุนไพรค่ะแล้วก็มีความหวานเล็กน้อยก็จะเหมาะกับการช่วยบำรุงสุขภาพค่ะ
ครับเป็น healthy drink อย่างหนึ่งใช่ไหมครับก็มีทั้งตัวเม็ดด้วยแล้วก็ตัวเครื่องดื่มนั่นเอง
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะต้องมีให้ชิมที่บูธด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวต้องลองไปแวะชิมแล้วพอดื่มเข้าไปแล้วจะช่วยปรับสมดุลร่างกายยังไงนะครับอาจารย์
คืออันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของ adaptogen นะคะก็คือช่วยต้านออกซิเดชันในร่างกายต้าน อักเสบอันนี้เรามีการผลการทดลองทางในสัตว์ทดลองเนี่ยประกอบด้วยนะคะ
ครับผมแล้วเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับก็มี2 Product ด้วยกันนะครับลองแวะไปได้แล้วช่วงนี้มีวางจำหน่ายหรือยังหรืออยู่ในขั้นตอนไหนของการทดลองครับอาจารย์
คืออันนี้เราเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์นะคะเพราะงั้นเนี่ยเรา จริงๆเนี่ยทาง ทีมวิจัยเราเนี่ยเป็น พัฒนาถึงขั้นต้นแบบห้องทดลองเราต้องการที่จะขยายสเกลไประดับอุตสาหกรรมเพราะงั้นเนี่ยก็สนใจที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีเหมือนกันค่ะ
ครับน่าสนใจมากๆในอนาคตเราก็จะได้เห็น Product ต่างๆนั้นวางจัดจำหน่ายกันด้วยก็ถือว่าเป็นการนำงานวิจัยนั้นมาใช้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้ได้เช่นเดียวกันด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือนำจากสิ่งใกล้ตัวแล้วก็สมุนไพรของคนไทยเนี่ยแหละนะครับหรือว่าจะเป็นสื่อการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นจาก ในสิ่งรอบตัวของอาจารย์เช่นเดียวกันมาพัฒนาให้กลายมาเป็นงานนวัตกรรมแล้วก็งานวิจัยด้วยนะครับสุดท้ายอยากให้ทั้งสองผลงานนะอาจารย์ครับได้ฝากอะไรถึงทุกท่านที่ชมตอนนี้อยู่นะจะขอบคุณหน่วยงานต่างๆก็ได้นะครับหรือจะพูดให้กำลังใจนักวิจัยด้วยกันที่เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ครับเชิญได้เลยครับอาจารย์ครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็ให้เราได้สามารถพัฒนาผลงานนะครับแล้วก็ขอบคุณทางกระทรวงอวนะครับแล้วก็วชด้วยนะครับที่ได้คัดเลือกผลงานมาแล้วก็ได้ให้โอกาสได้มานำเสนองานในที่นี้นะครับแล้วก็ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่นำผลงานเข้าประกวดมาได้รับรางวัลกันทุกคนผลงานเลยครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็ของผลิตภัณฑ์ผักแบมก็ขอบคุณผู้ร่วมวิจัยทุกคนที่ฝ่าฟันกันมานะคะแล้วก็ทางคณะเภสัชศาสตร์มหิดลซึ่งโครงการนี้ได้รับทุนวิจัยจากบพขนะคะเราก็ต้องขอบพระคุณด้วยแล้วก็ทางวช.แล้วก็ทางกระทรวงอวนะคะซึ่งคิดว่างานนี้ดีมากที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยน เปิดมุมมองของแต่ละคนให้มากขึ้นก็อยากเป็นกำลังใจให้นักวิจัยทุกคนเนี่ยสู้ต่อไปแล้วก็สนับสนุนฝีมือของคนไทยด้วยกันค่ะ
และนี่ก็คือผลงานจากทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ขอให้ได้รับรางวัลใหญ่ๆกับประเทศไทยนะครับอาจารย์ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์งานนวัตกรรมงานวิจัยต่างๆ ออกมาอีกมากมายด้วยนะครับ ขอบพระคุณทั้ง4ท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ